สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เป็นแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดศูนย์ แมกนิจูดนะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ นะฮะที่ เดี๋ยวจะมีรายงานอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบถึงอินโดนีเซียนะฮะ นี่นะครับก็ทางทะเลฟิลิปปินส์ สี่สิบสาม กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือ ของปูโลปูโล มากูปอง ไอซ์แลนด์ก็คือหมู่เกาะดังกล่าวใน อินโดนีเซีย นะฮะ ในอีกชุดช่วง ระยะทางนะฮะ ก็ความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ภาพที่ท่านได้ชมอยู่นี้คือที่ฟิลิปปินส์นะฮะ ก็ภาพทั้งหมดเป็นของฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์ ที่เกิดแผ่นดินไหวดังกล่าวนะฮะว่าเป็นยังไง แล้วก็ภาพช่วงท้าย ของวิดีโอก็จะเป็นภาพนิ่งที่ เอ่อเกิดตึกถล่มนะฮะ แล้วก็ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะครับเกี่ยวกับสึนามิ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็เคยกล่าวมาแล้วว่าประเทศฟิลิปปินส์ก็คือ แผ่นเพลทหรือแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งนะครับที่ ขนาดไม่ใหญ่มาก มาประจวบกับ แผ่นขนาดใหญ่ก็คือยูเรเซียกับแปซิฟิกนะครับ ฉะนั้น ก็ต้องดูกันไปนะครับพื้นที่บริเวณนี้ถ้าพลังงานเข้ามายังโลกเป็นจำนวนมาก ก็มีโอกาสที่จะ
Grabe, nakalindol.
มีการพวยพุ่งหรือมีการกดดันระหว่างแผ่นเปลือกโลกกันนะครับ
Sasayawan yung mga nakahang na mga pailaw.
หรือจะมี การ มุดตัวหรือจะมีการ
Grabe.
ดันตัวขึ้นนะฮะ ของแผ่นเปลือกโลก
Tignan mo yun, oh! Nagsishake nga yung mga...
เดี๋ยวเราก็ชมกันไปเรื่อยๆในอนาคตว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
<laughs>
ก็ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ ร่วมกันนะครับ
Oh, yan, oh.
อันนี้
Grabe yung shaking na ano.
สองประเทศได้รับผลกระทบร่วมกันนะครับเนื่องจาก
Mga paninda.
เอ่อเป็นประเทศใกล้เคียงกันก็มีอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะฮะ
Kumbaga niyog-yog.
แต่ขนาดความแรงถือว่ามากนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ แมกนิจูดนะครับ ภาพนี้ก็ขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับก็เกิด ลำแสงอย่างนี้นะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับ ร่วมชมกันไปนะครับ ครับก็มาอีกโซนหนึ่งนะครับน้ำท่วมในประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับเกิดจากพายุคริสโตฟ นะฮะแล้วก็มีหิมะตกอย่างหนักนะครับในพายุคริสโตฟไม่เพียงแต่จะมีหิมะจำนวนมากในบางพื้นที่จะทำให้เกิดน้ำท่วม ในประวัติศาสตร์ นะครับก็มีบ้านเรือนต้องอพยพถึงบุคลากรประชากรของเขาอพยพถึง สองพันสามร้อย หลังนะฮะ ที่ประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักร นี่คือมวลน้ำ แล้วก็ หิมะ ตกมาพร้อมกัน ลักษณะนี้ ถือว่าถ้าพูดตรงๆก็คือหนาวเย็นมากนะฮะ มีทั้งสอง น้ำแล้วก็หิมะ ก็ลองวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ ไม่ว่าทุกพื้นที่ของทั่วโลก อย่างเมื่อวานเขามีการดูด water spout จากอินโดนีเซีย นะฮะขึ้นบนท้องฟ้าน้ำพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้านะครับในชุดช่วงของตรงนี้ก็จะเป็นอังกฤษของ ชุดของน้ำท่วมของอังกฤษนะครับ ของสหราชอาณาจักรนี้คือมวลน้ำมหาศาลนะครับซึ่งต้องอพยพถึง สองพันสามร้อย หลังคาเรือนนะครับ ในภาพชุดช่วงนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับของประเทศรัสเซีย คอลัมน์แสงเหนือ กาลูก้าของรัสเซียในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคมนะครับ ก็ ชมกันไปนะครับเป็นภาพนิ่งนะฮะที่ว่าเป็นปล่องแสงลำแสงขึ้นลักษณะนี้นะครับหรือลงมาลักษณะนี้นะครับ คอลัมน์แสงเหนือนะครับก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับก็ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กันนะฮะ